สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในช่อง Nobikim นะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาสำรวจรีสอร์ทร้างนะครับทุกคนดูในเน็ตมาคร่าวๆนะครับมันร้างมาถึงห้าปีแล้วครับทุกคนโอ้ดูดิฮะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะด้านหลังผมเนี่ยยังไม่ได้พาเดินก็วันนี้ไม่ได้มาสำรวจคนเดียวนะพาเพื่อนมาด้วยนี่เพื่อนมานี่ครับเพื่อนกันนะครับมาจากขอนแก่นเลยวันนี้จะพาเพื่อนมาสำรวจสถานที่ร้างมึงเคยไปป่ะสถานที่ร้าง
ไม่เคยว่ะ
วันนี้เคยมาแล้วเดี๋ยวกูพาสำรวจโอเค เริ่มเลยไหม
เลย
เริ่มเลยไหมตอนนี้เราอยู่ส่วนกลางของรีสอร์ทนะครับก็เดี๋ยวจะเดินฝั่งไหนก่อนดีอ่ะมึงเลือกเลยมึงอยากไปตรงไหนก่อน
นั้นนะเพื่อน
กูชี้ตรงนี้มึงก็อยากไปตรงนู้นเอาไปเอาไปเทเราไปตรงนู้นกันก่อนไป ไปครับเดี๋ยวเราต้องมีไม้ด้วยนะมึงไม่มีไอ้นี่เหรออาวุธป้องกันตัว ต้องมีอาวุธป้องกันตัวด้วยเออ ไปครับ let's go ทำไมเราไม่เข้าตรงใกล้ๆก่อนวะเนี่ย ไปเออ
น้ำนี่
ไปใกล้ๆเลย อะไร <laughs> อันนี้ห้องแรกนะครับเหมือนจะเป็นห้องพักนะครับทุกคนโอ้โหทำไมเตียงใหญ่จังวะ
ใหญ่อะ
เตียงโคตรใหญ่อะ เดี๋ยวไปดูนอกระเบียงทุกคนไปเดี๋ยวเราไปสำรวจนอกระเบียงกัน เฮ้ย กระดูกนกว่ะ ทุกคนนี่ครับมีซากนกฟอสซิลฟอสซิลนกฟอสซิลนก นี่ฮะดูอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของระเบียงนะครับทุกคนหน้าระเบียงผมว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นน้ำนะตอนนี้แห้งหมดแล้วนึกภาพตอนที่มันยังไม่ล้างอะนะหรือว่าเราจะมาล้างให้มันสะอาดกว่าเดิมดีวะ โอ้ยห้องนี้
ใหญ่อะ
น่าจะ
โซฟา
ไอเชี่ยมันเหมือนนี่เลยอะไรวะ
เอ้ยระเบียงนี่แหละ
เหมือนลานซานตาคลอสเลยลานซานตาคลอส
เตียงไงเตียงต่อกันสองแถว
ลานซานตาคลอส นี่ห้องน้ำห้องน้ำมาดูห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำเออ แล้วก็อยู่ข้างนอกก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเพดานมันจะถล่มหรือเปล่านี่ฮะห้องน้ำโอ้โหมีอ่างสกุชชี่ด้วยฮะโคตรดีโคตรดี แต่เดี๋ยวออกดีกว่าเดี๋ยวหลังคามันจะถล่มนะ โอเคตอนนี้เราสำรวจตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทางด้านหลังนะครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ
กี่ไลค์
เอาสักสักร้อยไลค์ไป โอ้ กูจองหลังนี้แล้ว ก็คือไม่คิดอ่ะอุ้ยจิ้งจกจิ้งจกอันนี้เหมือนเป็นป้อมปราการป้อมยามอะไรอย่างนะน่าจะเป็นป้อมยามความคิดมึงมึงคิดว่ามันคืออะไรตรงเนี้ย
คือทุกอย่างนั่นแหละ
มันคือป้อมยามเนาะ
ใช่
โอเคมันคือป้อมยาม ก็จะพยายามดูอันที่มันสามารถเข้าไปสำรวจได้นะเพราะบางอันมันเป็นป่าทึบเข้าไปไม่ได้ใช่ปะ อันนี้เล็กกัน
ระวังหลุมนะเออ
ดูตรงนี้ต้องเดินระวังนะครับเพราะว่าไม้มันผุแล้วนะดูดิความเก่าแก่
ตามเด็กอะ
ดูดิ โอ้โห อันตรายครับต้องเดินตรงเหล็ก อันนี้เหมือนกันเลยว่ะเป็นเตียงเหมือนกันเลย
แต่หลังนั้นจะเป็นเตียงที่มันยกขึ้นมา
เอ้าพี่ไม่ขึ้นมาครับผมแล้วใครจะถ่ายให้อ่ะ อ่านี่ก็เป็นอีกห้องนึงนะครับทุกคนบ้านก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวตรงนี้ระเบียงสวยมากทุกคนดู วิวบรรยากาศมันโคตรได้อะถ้าเป็นบ่อน้ำเอาเบ็ดมาตกด้วยนี่ ได้แน่นอนได้ปลาแน่นอน ห้องน้ำอีกห้องนึงนะห้องน้ำแต่ละห้องนะมันผมสังเกตดูแล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนบางห้องก็เล็กบางห้องก็ใหญ่มันก็แล้วแต่ราคาแต่มี feel แบบให้ดูดาวด้วยว่ะ นี่นะ เย้แบบมี feel ให้ดูดาวโคตรดี เราออกดีกว่าอะไรที่อยู่ใต้อาคารเนี่ยเราควรที่จะเลี่ยงให้มากนะเพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันอยู่มานานนะเราไม่รู้ว่ามันจะถล่มเมื่อไหร่ คือแบบเนี่ย <laughs> เกือบ <laughs> ทะลุได้เลยอ่ะ อันนี้เดินมาสำรวจได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
เออถือว่าดีนะตอนแรกมาร้อนมากเลย
หลังนั้นไปใหญ่สุดละ
ไหนหลังไหน นำเลยเพื่อน เอาหลังนี้ก่อนดีกว่ามันมีอีกหลังนึงด้วยนะข้างในอ่ะตรงนู้นอ่ะ ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนี้ผมเดินไปสำรวจคร่าวๆมาแล้ว เข้าตรงไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างมันมีบันไดอยู่
เชื่อแบบไม่อยากคิดเลยถ้ามาตอนกลางคืนแม่งจะน่ากลัวขนาดไหนวะ โอ้ใหม่นะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กูกลัวคนอยู่ด้วย
จริง
เรากลัวคนอยู่มากเลย
ต้องถาม
หัวกู หัวกู
ไม่กูกูระวังหลังให้ไงเผื่อแบบมีคนจรนะมันก็เป็นห้องเหมือนกันนะ
เตียงสองอันจะหายไปอันหนึ่ง
เออแต่หัวเตียงมันดู วี ไอ พี แบบกว่าห้องอื่นเลยนะดิ เนี่ยหัวเตียงมันเป็นรูปเหมือนแบบ อะไรหมุนๆนะ ไม่เข้ามาเหรอพี่
เจ้าของพาทัวร์
เจ้าของพาทัวร์
อุ้ยดูบันไดดิอย่างดีเลย
เออเชฟไอ้เหี้ยเหมือนอยู่สวน เหมือนอยู่อะไรอ่ะ
สวนสัตว์สวนสัตว์
อุ้ยห้องอย่างใหญ่อ่ะเพื่อน
ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน โอ้ยโห
ห้องปาร์ตี้ยังนะเนี่ย
ว้าวนี่เช่าเป็นบ้านหรือเปล่า
เชี่ย
มาเป็นครอบครัว
อันนี้คือแบบมีครบเลยนะ อุ้ยน้องน่าจะนอนอยู่นะ <laughs> นี่เป็น feel ดีมากเลยนี่เป็นอะไรเป็นที่ทำครัวเป็นครัวปะ แคชเชียร์ปะ
แคชเชียร์แปลกๆเนาะเดินขึ้นแบบเนี้ย
เอออะไรวะคนดูครับมันคืออะไรครับใครรู้คอมเมนต์บอกนะซิงล้างจานเปล่า
เป็นห้องน้ำหรือเปล่า
มันอยู่มากี่ปีแล้ววะ
ปิดไปห้าปีแล้วอะกระจกสองด้าน
นี่เป็น เออตู้กระจกเชี่ยแม่งนานมากเลยอะ
ก็อ่างอาบน้ำที่อาบน้ำในเก๊มีอะไรสำรวจดิ
เปิดมาเจอเม็ดแดงๆทำไงวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้เอกสารอะ
ตรงเซ็นเซอร์นะฮะ
วิธีไหว้ครู
ดูดิจากความเก่านะผุพังหมดแล้วอะตู้เสื้อผ้าแบบ
แข็งแรงอยู่เลย
เรียกฟิวได้อะไปเราดูข้างนอกดีกว่าข้างในร้อนมากเลยนะ
มันมีให้เดินไปอีก
ก็คืออย่างนี้เลย feel อย่างได้แบบ แบบเวลาแบบเขาตามไปกินข้าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวตามไป <laughs> ขี้อยู่น้ำลายไหลเลย ไป
เฮ้ย
ไป
ระวัง
เป็นเหมือนพูลวิลล่ามินิสมัยสี่ห้าปีที่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะอันนี้คือเห็นชัดเลย นี่ดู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 มองไปแบบไอ้ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือร้างหมดเลยนะยังมีฝั่งนู้นด้วย
แตนเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิคือร้างหมดเลย ถ้ามากลางคืนมันจะเป็นยังไงวะเพชรเอาไหมมากลางคืนสักคลิปหนึ่งไหมหน้ามานะกลางคืนไม่รู้ว่าคนดูอยากให้มาหรือเปล่าโอ้ ถอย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 เฮ้ยมันติดกล้อง อีเหี้ยถอยเลยไอ้เหี้ยไม่กล้าจับมุมเลยไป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 ย้ายมาอื่นเมื่อกี้อะไรอะต่อต่อหรือแตนวะ
เหมือนต่อ
อาวุธพี่ต้องถือเอาไว้ป้องกันตัว
อันนี้คืออะไร
คืออะไรวะ
ไม้ไผ่
ไม่ไม่มันมีนี่อยู่ตรงหัวด้วย
ที่ใส่มะม่วงเปล่า
เออ
กูว่าที่เอาผึ้งหรือเปล่าเนี่ย ที่เอาแตนเอาอะไรอ่ะแบบว่าจุดไฟแล้วให้ควันมันในเนี้ย
นี่อะไรอ่ะ น่าจะใช่นะ
อืม
ใช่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 ไป รู้ถึงแล้ว เฮ้ยเหมือนจะมีปลา
ไม่ลึกมากนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขุ่นๆอ่ะเห็นปะเนี่ยรอยปลาเนี่ยกล้องตากล้องครับดูลองลองดูที่ มันว่ายเห็นปะ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยมึงดูดิ
นี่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 เห็นเห็นเห็น
ไหนไหนไหนเออไปแล้วเมื่อกี้ปลาอะไรวะสวยงามปะ
ประกาศหรือเปล่า
ไปดูกูจะเอาปลาคาร์ฟ แต่เมื่อกี้ในกล้องเห็นใช่ปลา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนไหนไหน
เล็กๆเต็มเลยสามสี่ตัว
เอาตัวใหญ่ทีเออแต่มันก็ยังมีสัตว์มีปลาตัวเล็กๆอยู่นะ ตัวนี้มันถ้า สวยนะเนาะทำแบบดีๆอะสวยเลย
โอ้รังแตนดิเพื่อนเต็มเลย
โอ้รังแตนโคตรเยอะ ชิบหายหมดแล้ว
สบายสบายจริงนะ
มันเย็นอะ เออ
ต้นโพปะ
แบบอยู่ใต้ต้นโพอ่ะเย็นสบายน้ำลายชอบไหลเดี๋ยวช่วงนี้เป็นอะไรวะ <laughs> นี่เป็นอีกหลังหนึ่งนะน่าจะ feel เดียวกับหลังที่เราเพิ่งไปมาดูหน่อยสิ ไอ้เฮียมันลื่นระวัง อันนี้อีกหลังหนึ่งนะไป สำรวจปะเข้าปะเข้า
มีรถ
มีรถมาด้วย
ตัวต่อนะ
ตัวต่อ ตัวต่อไปเล่นได้ปะเฮ้ยเพชร เอากลับไปเล่นที่บ้านไหม
เฮ้ยไม่ดีมั้งเพื่อน
มันมีเยอะเลยนะต่อ
อือหือ
เอาไปต่อ
มันจะได้จบที่โรงพยาบาล
<laughs>
เฮ้ยทางกว้างมาก
เฮ้ยทำไมห้องนี้เย็นวะ
เป็นหินอ่อนด้วยไงหินอ่อนไง
เออว่ะ
ถ้าเมื่อกี้เป็นไม้
เออพอเป็นหินอ่อนแล้วแบบมันเย็นเลยนะ โอ้ นี่อันนี้ห้องโถงห้องห้องหนึ่งนะห้องนี้เย็นมากเลยเพราะว่ามันก่อสร้างด้วยหินอ่อนนะครับพื้นก็เป็นหินอ่อน
ไฟฉาย
เฮ้ยไอ้เพชร
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ไม่ได้เซตนะ
ไม่ได้เซ็ตนะกูไม่ได้เอามาวางไว้ด้วย
ไม่ได้เซ็ตนะไม่ได้เอามาด้วย
ใช่
ทุกคนดู
อันนี้ช่องแอร์
มีไฟฉายพอดีเลยนะ
อันนี้ช่องแอร์
แต่แอร์ไม่มีแล้วน่าจะโดนถอดรื้อหมดแล้วเอาไว้นี่ไหม
ไม่ใช่แบรนด์
ไม่ต้องเอาไปเหรอ ไว้ไว้นี่นะ ดูดิชัดดู
ดู
ไม่มีอะไรนะ
ดูความเป็นแก้ว
พังหมดแล้วอ่ะ
ไอ้มีไม้ผูกกับผ้าจุดน้ำมันเป็นควันแน่เลย
เออใช่ แสดงว่าเขามาไล่ต่อ โอ้โหดูดิ นี่มันรีสอร์ทต่อชัดๆเออ
เอ๊ะ มันตกใส่หัว
เฮ้ยตู้อย่างนี้ไม่เห็นโคตรนานโคตรเก่าเลยตู้อย่างเงี้ย
ทุกคนทุกคนว่าเป็นไงสถานที่ตรงนี้เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์ไหม
ระวังระวัง
อันตรายปะ
นี่ไหนอ่ะ
มันไปแล้ว
อะไร
มันไปแล้วมึงบินก้มต่ำๆ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแตกกัน
มันต่อยเหรอ
อุ้ย
เออเร็วเมื่อกี้
จริงไหมเนี่ย
เออ
ก้มก้มโนบิก้ม
แกไม่รอดแน่ โอ๊ย โดนต่อยโดนต่อย
แล้วกูไปไงเนี่ย
ไอ้ยันแตนต่อย อ๋อ ค่อยมาค่อยมานะ เออ กี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตนต่อย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยแตนต่อย
มันตาม อุ้ยแดงเลย
แดงเลย
อุ้ยเป็นจุดเดี๋ยวเป็นหยุดก่อนหยุดก่อน
ดูกูกี่จุดเนี่ย
ดูดิ
อู้หลายจุดเลยสัตว์
โอ้ย
ไปเอายาหม่องทาด่วนเลยเฮียตอนเนี้ยทุกคน ไอ้เหี้ย กูไม่ได้เซตต่อไว้อะ